ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการออสโมซิสของไข่กันนะคะ อุปกรณ์ขวดน้ำ ไข่ไก่ดิบ หลอดดูดแบบใส มีด เทียน ไฟแช็ก ขวด และน้ำ 1. นำไม้บรรทัดมาเจาะไข่ที่วาดเป็นวงกลมทั้งสองด้าน ห้ามเจาะทะลุเยื่อหุ้มเซลล์ นำหลอดเจาะให้ทะลุเยื่อหุ้มเซลล์บริเวณด้านป้าน แล้วตัดขวดให้เป็นรูปกรวย แล้วนำน้ำใส่ลงในกรวย แล้วนำไข่ที่ใส่หลอดแล้วลงในกรวย นำเทียนไขที่เตรียมไว้โดยให้น้ำตาเทียนหยดลงบริเวณเปลือกไข่และปิดให้สนิท ผลสรุปว่าจะเห็นว่าเนื้อไข่ไก่จะขึ้นตามหลอด ซึ่งเกิดจากการออสโมซิสจากความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อย